สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ วันนี้เปิดเหม่งรับทรัพย์ครับโค้ชทรายไอ้วันนี้เราใส่วันนี้โค้ชแจ็คใส่หมวกแบบกลับข้าง
โอ้ยทำไมวันนี้โค้ชแจ็คดูหล่อจังอะวันนี้
อะ ขอบคุณมากเลยน่ารักที่สุดนะครับพร้อมไหมพร้อม
พร้อมค่ะ
แล้วก็เท้าขวาไปข้างหลังก่อนนะ15 ครั้งไป
ขวาไว้ข้างหลัง ทำไปพร้อมกันเลยนะคะถ้าใครว่างอยู่นะใครไม่ว่างอยู่ก็
เร่ง speed หน่อยเร่ง speed หน่อย
กดแชร์เอาไว้ทำตามได้นะคะ
ชัดเจนไหม นับด้วยนะ
เห็นชัดเจนไหมคะ9 10 11
นี่เรา
2
ยังไม่มีดัมเบลนะครับ
4
ดูท่านะโค้ชทรายจำให้ได้นะท่านี้ล็อกไหล่ ยก 1
เหมือนเมื่อกี้แต่ถือดัมเบล
2 3แบบนี้นะ
ต้องยิ้มไปด้วยนะคะถึงจะถูก
4 ซ้ายขวานับเป็น1นะ
เอาขวาไปหลังก่อน
โอเค3 2 1ไป1 2 3 4 5โค้ชทรายรับหน่อย
6
ยิ่งดัมเบลหนัก
7
ผมบอกเลยตอนนี้
8
เมื่อยมากนะครับ
9โอ้ยแขนมาก
ผมไม่รู้ว่าคนที่ใช้1โลเนี่ยรู้สึกไง
1
เป็นไงครับ1โลโค้ชทรายหนักไหม
เหนื่อยค่ะ13 4 5
โอเคขวาลงก่อนนะ
ค่ะ
ไป ยกขึ้นมา ยกขึ้น นับเลย
เดี๋ยวมีนับเอง 2 3
รักษาโมเมนตัมหน่อยดูจังหวะด้วยนะครับ ทำตามได้เลยนะ เร็วขึ้นหน่อยช้าไป
5
สวย
6 7
เร็วหน่อยเร็วหน่อยอย่าช้านะครับอย่าช้า เพราะว่าน้ำหนักมันเบาแล้วเราต้อง รักษาสปีดไว้ให้ได้
9
10แล้ว10แล้ว มีใครทำตามไปด้วยไหมเนี่ย
11 12 13
สุดยอด มา สุดท้ายแล้ว ครบแล้วเว้ย
15 โอเค หน้าขาด้านนี้เลยให้ขาเบียดจับเลยนะคะ
พร้อมไหม
พร้อมเลย
ไป
ล็อกแขน
โอ้โหนี่ผมเหมือนกอริลล่ามากเลย
2 ล็อกแขน 3
ถ้าโค้ชไซเห็นโค้ชแจ็คในวิดีโอตอนนี้นะ
4
เหมือนกอริลลาตัวผู้มากเลย
5
คือพอหย่อนตูดแล้วแบบตอนนั่งจังหวะเนี้ย
5ใช่ไหม
นั่นคือกอริลลาเลยอะ
7
คือช่วงล่างเราแบบว่าใหญ่แล้วนะ จากการที่แบบทำท่า
8
squat อะไรเงี้ย
9
สุดยอด ขึ้นมาฟู ลงไป ขึ้นมาฟู
11 ใครย่อได้เยอะย่อเลยใครย่อไม่ได้เยอะก็เอาเท่าที่ไหวก่อนนะคะ
ขึ้นมาฟู ฟู
3
อีกสองเท่านั้น
14 4
สุดยอด
เย้
งั้นฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบอยากทดลองเข้าโปรแกรมโค้ชแจ็คมีโปรแกรมดูแลนะครับ14 วัน ทักมาสอบถามได้ค่าเข้ากลุ่มแค่100 บาทแต่ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องงบประมาณบอกเลยครับว่าอยากเข้ากลุ่มมาก100 บาทก็ไม่มีเข้าฟรีได้เลยนะแล้วเดี๋ยวโค้ชแจ็คจะดูแลให้
นะคะ
ส่วนที่ต้องการการดูแลแบบส่วนตัวครับโค้ชทรายเชิญเลย
ถ้าใครต้องการดูแลแบบส่วนตัวนะคะแบบโค้ชทรายนะคะก็สามารถทักมาได้เลยนะคะโค้ชทรายก็จะมีโปรแกรมการทานผลิตภัณฑ์การทานอาหารนะคะแล้วก็การออกกำลังกายให้ครบหมดเลยนะคะเพราะว่าเป็นการ coaching แบบส่วนตัวนะคะไม่ได้ให้ทาน
ทางโทรศัพท์
ไม่ได้ แบบให้ทานโปรแกรมนี้เหมือนกันทุกคนคือเราต้องดูประวัติด้วยนะคะว่าไลฟ์สไตล์เป็นไง ทำงานยังไงแล้วเราจะออกแบบให้แต่ละบุคคลนะคะถ้าใครอยากต้องการลดเร็วแล้วหุ่นดีๆลีๆนะคะแล้วคงอยู่ให้มันเร็วเร็วแบบนี้ค่ะอย่างโค้ชทรายก็จะอยู่อย่างนี้มาแล้วนะคะตั้งแต่เป็นโค้ชมา จะ7 ปีแล้วค่ะถ้าเราหุ่นดีแล้วเรากินได้ค่ะ
อย่างมากเต็มที่ถ้ามีบางช่วงที่หลุดเยอะเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไขมันอาจจะขึ้นแต่เดี๋ยวเราเอาลงให้ดูครับ
ลงได้ไม่ยาก
วันนี้ ลาไปก่อนเจอกันไลฟ์หน้านะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเนาะ
ค่ะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณมากๆ
ลาไปก่อนครับผม